สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาไทยวันละคำภาษาไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่า ยกเลิก ยกเลิกแปลว่าเพิกถอนหรือไม่ใช้ ยกเลิกสะกดได้ว่า ยอโอกอยกรอเอกอเลิก ยกเลิก ยกเลิกแปลว่าเพิกถอนหรือไม่ใช้ นักเรียนทั้งหมดพูดตามยกเลิก
ยกเลิก
ยกเลิกแปลว่าเพิกถอนหรือไม่ใช้
ยกเลิก ไม่ใช้
ยกเลิกสะกดได้ว่า
ยกเลิกว่า
ยอโอกอยก
ยอโอกอยก
รอเอกอเลิก
รอเอกอเลิก
ยกเลิก
ยกเลิก
ยกเลิกแปลว่าเพิกถอนหรือไม่ใช้
ยกเลิกหรือไม่ใช้
Ink แปลว่าหมึก
Ink แปลว่าหมึก
สะกดได้ว่า
Ink แปลว่า
I
I N K Ink Ink แปลว่าหมึก Ink แปลว่าหมึก Ink แปลว่า I N K ink แปลว่าหมึก
สำนวนไทยวันละคำ สำนวนไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่า คาหนังคาเขา คาหนังคาเขา หมายถึง จับได้ในขณะที่กำลังทำผิดพร้อมกับของกลาง ตัวอย่าง ตำรวจจับโจรได้อย่างคาหนังคาเขา
วันนี้จะมาอ่านนิทานเรื่องกอดกันละมุนให้ฟังนะคะ กอดกันไหม กอดกันเถอะ กอดแขนกันไป ไม่ต้องโดดเดี่ยว รู้สึกอุ่นใจเมื่อได้กอดกัน กอดกันไหม กอดกันเถอะ กอดคอกันไป ปลอบใจหะคลายเศร้า รู้สึกสบายใจเมื่อได้กอดกัน กอดกันไหม กอดกันเถอะ กอดขาอ้อนวอนเว้าวอนหายโกรธ รู้สึกคลายใจ เมื่อได้กอดกัน กอดกันไหม กอดกันเถอะ